เริ่มกันเลยครับ สกิลที่ 1 Blue Fire Bullet สีสกิลจะเปลี่ยนไปหลังจากเราอัปเกรดผลปีศาจฮะ เวอร์ชันนี้จะเป็นสีฟ้ากันแล้ว เมื่อก่อนเป็นสีเขียว สกิลต่อไปสกิล F Fire Flight ครับ เป็นสกิลบินได้นั่นเองสกิลไฟ อันนี้ยังไม่ตื่นนะฮะ ยังไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆ เป็นลูกไฟบินธรรมดา อ่ะ เดี๋ยวผมบินวนให้ดูก่อน อันนี้แบบไม่ตื่นครับ ในการอัพสกิลเราจะใช้เงินม่วงทั้งหมด 2,000 เงินม่วงกัน อัพไปเลยครับ 2,000 ถ้วน ลองกันเลย จะเห็นได้ชัดว่าสกิลเร็วขึ้น แล้วก็มีเอฟเฟกต์เยอะขึ้นนะฮะ เพื่อนๆจะสังเกตดีๆว่าลูกไฟก็ใหญ่ตามขึ้นด้วย ส่วนตัวก็เร็วกว่าเดิมเยอะเลยครับ สกิลต่อไปหมัดอัคคี อันนี้ลองแบบไม่ตื่นกันครับ ทดสอบ รอบที่ 2 เอาให้เห็นชัดๆกันไปเลย ในการอัปเกรดหมัดอัคคีเราจะใช้ 3,000 ครับ 3,000 เงินม่วง มาหาเป้าหมายและลองกันเลยดีกว่า เรามาลองกันว่าสกิลจะเปลี่ยนไปเยอะหรือเปล่าครับเวอร์ชันนี้ เจอแล้ว เปิดก่อนเลยโอ้สกิลค่อนข้างกว้างใหญ่ขึ้น แล้วก็มีเอฟเฟกต์ไฟเผาด้วย ทดสอบกันอีกทีครับ เห็นชัดๆกันไปเลย ชาร์จได้ เรามาลองมุมสูงกันดูบ้างฮะ อีกมุมหนึ่งเปี้ยง สกิลค่อนข้างใหญ่ฮะ อลังการขึ้นเยอะเลย สกิลต่อไปเสาอัคคี ลองเวอร์ชั่นไม่ตื่นกันครับ อีกรอบไป เป็นไงเพื่อนๆ มาดูกันครับว่าวันนี้เราใช้เท่าไหร่ 4,000 เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ เรียบร้อยสกิลอัปเดต มาลองกันเลยฮะ โอ้ เวอร์ชั่นแรก ไม่กระโดดขึ้นมา อันนี้เราจะกระโดดขึ้นมาด้วย ขออีกรอบหนึ่ง ดูอีกมุมกันบ้างครับ เปลี่ยนไปเยอะเลยฮะ สกิลสุดท้ายกันแล้วครับ จักรพรรดิเพลิง ลูกบอลไฟนั่นเอง ยังไม่ตื่นลูกจะเป็นประมาณแบบนี้ เป็นพระอาทิตย์ลูกเล็กๆ นี่ฮะ ดูรัศมีระเบิดกันบ้างครับ เอาแบบช้าๆชัดๆเลย พร้อมแล้ว ปล่อย เป็นไงครับ เรามาลองเวอร์ชั่นตื่นกันบ้าง ใช้เงินม่วงเท่าไหร่ 5,000 ฮะ 5,000 ถ้วนเลย ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนสกิลหมดแล้ว มาลองกันเลยฮะ สกิลสุดท้ายจักรพรรดิเพลิงเวอร์ชั่นตื่น เฮ้ย โอ้โห มีวงไฟรอบๆตัว หู ใหญ่กว่าเดิมเยอะ ตอนนี้ผมมองไม่เห็นตัวผมเองแล้วเนี่ย สวยครับสวย skill ไฟลูกเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวหมุนให้ดูหลายๆวง โอ้ ตอนระเบิดจะมีเอฟเฟกต์ไฟด้วย อีกรอบหนึ่งครับ ดูหลายๆมุมกันบ้าง จะได้เห็น skill ชัดๆไปเลย สามารถชาร์จได้ เห็นไหมฮะ ที่มือเป็นการชาร์จไฟ รอบๆตัวจะมีออร่าปล่อยไฟฮะ skill แสบตาสวยดี ลูกใหญ่ขึ้น อลังการฮะ รอบๆดูบ้างหมุนไปเรื่อยๆฮะ เอฟเฟกต์ตอนระเบิด พื้นแตกมีไฟกระจายรอบๆ ขอบคุณครับ วันนี้พอแค่นี้แล้วกัน